วันนี้ผมก็จะมาติดฟิล์มให้กับโทรศัพท์เครื่องใหม่ของผม Samsung Galaxy A73 5G โดยฟิล์มที่ผมเลือกใช้จะเป็นฟิล์มประเภท Anti-Shock PMMA ฟิล์มนะครับของยี่ห้อ Commy โดยผมก็ทำการสั่งซื้อมา แกะออกมานะครับภายในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวฟิล์มนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ผ้าเช็ด ซึ่งก็จะมีแถมมาให้เป็นเรื่องปกติ แล้วก็จะมีในส่วนของแผ่นเอาไว้เกลี่ย นะครับ เกลี่ยฟิล์มนะครับ โดยผมก็จะเอามาติดเองนะครับ เริ่มแรกเราก็แกะตัว แผ่นฟิล์มนะครับ ออกมาจากตัว แผ่นที่เขาตัดมานะครับ เขาตัดด้วยเครื่องตัดนะครับ เราต้องค่อยๆแกะนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้บิ่นได้ ซึ่งกรณีของผมนั้นก็ทำบิ่นไปเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาแกะนะครับ ตัวกันรอยของโทรศัพท์นะครับ ที่เขามีมาให้ จากนั้นเราก็เริ่มต้นด้วยการแกะซองผ้าสำหรับเช็ดนะครับ ภายในซองนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยสติกเกอร์เอาไว้แปะฝุ่นออก แล้วก็จะมีในส่วนของผ้าแอลกอฮอล์ แล้วก็ตัวผ้าเช็ดโทรศัพท์นั่นเอง ซึ่งผมจะไม่ได้ใช้ตัวผ้าแอลกอฮอล์แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะครับ ผมจะข้ามมาใช้ตัว ผ้าสำหรับเช็ดหน้าจอเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งแกะออกมาจากกล่องเลยนะครับ โทรศัพท์ จึงคิดว่าไม่มีรอยใดๆแน่นอน จากนั้นที่ฟิล์มกันรอยเราก็หาอะไรมาเจาะนะครับ ที่รูกล้องหน้าออกไปก่อน เริ่มต้นเราก็แกะนะครับชั้นของฟิล์มด้านล่างออกนะครับ ซึ่งตัวฟิล์มนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ชั้นนะครับ เราก็ค่อยๆติดไปตามขั้นตอนนะครับผม ลอกแผ่นด้านล่างออกก่อนนะครับ จากนั้นก็เอาไปวางแนบกับโทรศัพท์ให้พอดี นะครับ โดยกะตรงรูกล้องนั้นให้พอดีนะครับ ด้านล่างเขาจะเป็นแบ่งเป็นครึ่งแบบนี้นะครับ เอาไว้สำหรับแกะออก เราก็ต้องวางแนบลงไปก่อนนะครับ หลังจากวางแนบลงไปแล้วนะครับ ให้ดึงออกมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ดึงแผ่นฟิล์มด้านล่างลอกออกไปนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นช่วยปาดของเขานะครับ ปาดให้เรียบ ผมจะกรอวิดีโอให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับครึ่งบนนะครับผม เช็คดูนะครับ ก็จะมีฟองอากาศเล็กน้อยนะครับ เราก็พยายามเกลี่ยต่อไปนะครับ เมื่อเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาลอกฟิล์มด้านหน้าออกนะครับ ตรงแผ่นที่เป็นโลโก้ของเขา เราก็จะได้ เนื้อฟิล์มที่แท้จริงนะครับ ก็คือเป็นฟิล์มแบบชนิดด้านนะครับ เป็นฟิล์มกันกระแทก แบบชนิดผิวด้านนะครับ เราก็พยายามเกลี่ยให้เรียบนะครับ ตรงกลางคุณจะสังเกตว่าก็จะมีรอยอยู่นะครับ เป็นรอยพับครึ่งเมื่อกี้ แต่ว่ารอยนี้จะหายไปเองภายใน 2-3 วันครับผม เรียบร้อยนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับเจ้าฟิล์มตัวนี้ ติดตั้งเองไม่ยากครับผม